สวัสดีสมาชิกทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะแอดจะมาสอนเล่นเกม Lazland นะคะ กับแอป Lazada นะคะ เพื่อรับเงินรางวัลนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีการเล่นเป็นอย่างไรตามไปชมกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะแอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนสมาชิกนะคะที่อยากจะเล่นเกมนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราทำการกดที่ลิงก์นะคะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดแอปนะคะ ใครที่เป็นสมาชิกกับ Lazada อยู่แล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะ กดไปที่ตรงนี้นะคะคำว่าบัญชีนะคะ จากนั้นให้เรากดคำว่ารับข้าวฟรีตรงนี้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่สมัครนะคะ ก็กดที่ลิงก์แล้วก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับเกมนี้นะคะ เกมนี้นะคะเราจะใช้เวลาเก็บเกี่ยวทั้งหมดนะคะ เก็บเกี่ยว 14 ครั้ง เก็บเกี่ยว 15 ครั้งนะคะ เมื่อครบ 15 ครั้งแล้วเราจะได้รับข้าวฟรีนะคะ ตรงนี้เป็นในส่วนรีวิวนะคะ คนที่เขาได้รับข้าวไปแล้วนะคะ เห็นไหม ตรงนี้จะมีรีวิวนะคะ สมาชิกสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าเขาเขียนรีวิวว่ายังไงก็คือได้จริงนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องทำภารกิจตรงนี้ให้สำเร็จเพื่อรับข้าวฟรีนั่นเองนะคะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ ในการเล่นก็คือให้เรารดน้ำข้าวตรงนี้นะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ รดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็รดไปนะคะ รดไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อตรงนี้เรามันขึ้นว่าเติมน้ำนะคะ เราต้องไปหาวิธีเติมน้ำ วิธีเติมน้ำก็คือเราสามารถที่จะชวนเพื่อนนะคะ ชวนเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะได้รับน้ำนะคะ มาลดนั่นเองนะคะ แล้วเก็บน้ำตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราเช็คอินนะคะ เช็คอินชวนเพื่อน แล้วก็ไปดูสินค้าต่างๆนะคะ เลื่อนดูสินค้าต่างๆ ตามที่เขากำหนดนะคะ ตรงนี้เขาจะให้หยดน้ำมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นภารกิจในการเก็บหยดน้ำนะคะ พอได้น้ำมาเราก็มากดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคำสั่งนะคะ ที่เป็นตัวหนังสือขึ้นตรงนี้เนาะว่าเราต้องทำยังไงนะคะ พอเรารดน้ำไปมันจะมีวัชพืชตรงนี้ขึ้นมานะคะ ก็ให้เรากดกำจัดไปนะคะ เล่นง่ายๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลานะคะ เวลาที่เราเล่นเกมนะ เข้ามาเล่นเกมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเกมเก็บหยดน้ำเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็เมื่อเราทำภารกิจสำเร็จนะคะ เราก็สามารถที่จะมาเก็บตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะกดดูได้ทุกช่องเลยนะคะ ตรงนี้ก็เล่นเกมเก็บหยดน้ำนะคะ อันนี้แอดเล่นไปแล้วนะคะ เราสามารถที่จะกดได้เลย อันนี้แอดเก็บเกี่ยวอีก 4 ครั้งนะคะ แอดก็จะได้ข้าวนะคะ ข้าวฟรีนะคะ ข้าวหอมมะลินะคะ เราเก็บเกี่ยวครบ 15 ครั้ง เขาจะส่งข้าวให้เราฟรีนะคะ เราก็รอประมาณ 7 วันนะ แอปนี้นะคะ เล่นฟรีนะคะทำภารกิจสำเร็จเราก็จะได้ข้าวนะคะ เป็นข้าวหอมมะลินะคะ จะส่งถึงหน้าบ้านเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ทุกคน จะส่งฟรีนะ ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ กดสมัครที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดแอป ส่วนใครที่มีแอปอยู่แล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนะคะ อันนี้แอดเล่นได้วันที่ 2 แล้วนะคะ คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะภารกิจสำเร็จนะคะ ก็คือเก็บเกี่ยว 4 ครั้งอีก 4 ครั้งนะคะ แต่ถ้าใครชวนเพื่อนเก่งๆนะคะ ก็สามารถจะช่วยให้เรามีน้ำตรงนี้นะคะ ถ้าเรามีน้ำตรงนี้มากขนาดไหน เราก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะชวนเพื่อนแล้วกดชวนเพื่อนได้เลยนะคะ อาจจะแชร์ไปที่ Facebook หรือว่ากลุ่ม LINE ก็ได้นะคะ เมื่อเพื่อนที่เราแนะนำนะคะทำการสมัครผ่านลิงก์เรานะคะ เราก็จะได้รับน้ำตรงนี้ไปนะคะ แล้วเราก็ใช้รดข้าวตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ สมาชิกคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะเล่นเกม Lazland นะคะ กับแอป Lazada นะคะ ก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่วนใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ